โอ้ครับผม นึกว่าแต่จะไม่มาครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเต็มรถหรือเปล่าครับ พอดีจะหกจะห้าโมงเย็นอยู่แล้วครับ ไม้เพิ่งมา อันนี้ไม้เสดายไม้เสดาเหรอ โอ้ตาอึ่งมาอีกครับรอบนี้ เออขนาดนี้ได้อยู่นี่ แล้วตอนนี้ครับวันนี้เที่ยวนี้ เสียวอ่ะ เสียวอ่ะ ขึ้นอยู่สูงครับผม อ่าขึ้นแท่นสูงแล้ว หวาดเสียวอ่ะ <laughs> โอ้ผู้จัดการครับ อ่าขึ้นแท่นแล้วครับ ขึ้นสูงก็ก็ดีครับหลายๆอย่างเนาะ รถก็ไม่ต้องออกแรงเยอะค่อยๆคีบ คีบแล้วก็ไม่ต้องยกบูมสูงครับเพราะว่าโอ้ ดีดใส่ปากข้างนอกครับ เพราะว่ายืนที่สูงครับตำแหน่งที่ยืนรถสูงแล้วครับ แล้วก็เวลายกขึ้นไปที่อ่ารถสิบล้อหรือรถบรรทุกพวกเราเนี่ยก็จะง่ายครับเนี่ย ง่ายมากครับผม ยิ่งถ้าเป็นรถเทรลเลอร์ครับรถเทรลเลอร์เปลือยมาจอดนี่สบายมากครับ เราสามารถที่จะอ่าเอาใส่ง่ายๆสบายๆเลย อันนี้มันยังติดที่มองไม่เห็นครับที่มีคอกอยู่เนาะ เขาเรียกว่ากระบะข้างคือคอกครับเนาะ อันนี้นิ่งนะครับตัวนี้ อ่าแต่ว่าฐานยังไม่มั่นคงครับฐานยัง อ่ายังดกกระโดกกระเดกกันอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะย้ำไปย้ำมาครับสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมาเปลี่ยนมามาเสริมอีกครับเสริมเพิ่มเติมให้กว้างขึ้นแล้วก็ เพิ่มเรื่องของความสูงอีกหน่อยครับอีกสักศอกหนึ่งครับผมเนาะ อ้าวแตกแล้วพี่น้อง จบไปนอกงานนี้ แตกกลางลำเลยครับ คายเหรอ โดนตัวไหนเมื่อกี้ ตรงไหนเอาตรงไหน ช่วยแล้วมันเข้าตรงนี้ ซี่จริงเนี่ยซี่ อ๋อล็อกมันเดินได้อยู่ มันคายครับ ไม่แน่ครับอาจจะหลุดด้วยซ้ำเพราะมันโดน เนี่ยกลางวันนี่โดน ล้มทับครับเนี่ยโดนไปที่พื้นครับถลอกเลยครับผม ทำให้มีผล ไม่รู้จะจะเชื่อมอยู่จะล็อกอยู่หรือเปล่า สวยแล้วเงี้ย สิ ตอนละด้วยนะสิ ตอนล้มอ่ะ ตอนที่มันล้มอ่ะ แต่หากนี่จะใช้ได้ไหมเนี่ย ต้องลองดูก่อนครับว่าจะใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้ก็ ต้องไปอัดมาใหม่ครับเนี่ย เพราะว่า มีผลทันทีครับผมตัวนี้เนาะ เนี่ย โอ้โหไม้มาสองคันแล้วครับพี่น้อง ต้องทำยังไงถึงจะอยู่ครับผม ต้องหาวิธีให้อยู่ครับ ถ้าไม่อยู่ซวยเลยมึง อ่ะอ่ะ มันโดนตอนที่เราล้มอ่ะ อยู่ไหม เราต้องระวังทางเนาะเรื่องนี้เนาะ เอออยู่ละ อ้าว
อ้าว
อะไรวะคนละตัว
เออเกี่ยวอะไรนี่พันกันนั้นพันได้
อืมอีกตัวหนึ่งไม่ได้
ตัวนี้พันไม่ได้ เกลียวมันคนละเกลียวหรอก
เครื่องจักรครับ ต้องดูแล
นี่ตั้งวันมันเป็นไรรถลุงมาเป็นเลย
เออ
พอพอแน่นแล้วนั่นเลยไม่ต้องไม่ต้องพอแล้วตัวนี้ตัวนี้แหละ อยู่ป่ะเนี่ย ตัวนี้รอบหนึ่ง
หาฐานก่อน
เอาให้แน่นก่อนค่อยค่อยยก เอาให้ตรงเด้อเดี๋ยวมันจะมีหัวมันเสีย อ่ะ แจ๋ว แจ๋วจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับอ่ะ
ว่ามันจะ รอออริง สั่งมาแล้ว มีสลิงด้วยเนี่ยวะ
นะ
สลิง
เออ รองเท้าไม่ใส่เนาะ เอาแล้วมึงมันโดนทุกอย่างเลยครับ อ่ะ มาสองคันครับน่าจะเต็มครับผมวันนี้ คันนี้กับคันที่กำลังอยู่บนตาช่างครับ น่าจะจบครับ นะครับลูกค้าเราเริ่มเยอะขึ้นเนาะถ้ามาสัก มีสักสิบเจ้าเลยครับสบายครับวันหนึ่งสิบเจ้าก็โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสิบห้าสิบหกตัน ถ้ามาเยอะกว่านี้เราก็เอาออกไม่ทันครับเนาะ วันนี้ก็ ลองดูก่อนนะเริ่มลูกค้าเริ่มมีเขาเริ่มรู้เขาก็เริ่มตัดมาให้เราเนาะ อ่าทุกคนก็อยากได้เงินเนาะใช้แรงสู้แล้วก็แลกกับเงินทุกๆคนครับนี่อ่ะ เออว้าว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  ค่อยๆทำค่อยๆไปครับ ไม้เบญจพรรณก็ยังไงก็ต้องระวัง เพราะว่ามันความสม่ำเสมอมันไม่มีเนาะ ให้ดูรถคีบเพลินๆครับท่านใดที่ไม่เคยเห็น เนาะ อาจจะไม่เคยเห็นเห็นแต่รถตักหลายหาแต่รถขุดหลายครับดูรถคีบบ้างครับ วันนี้พวกเรา ขึ้นคันนี้ครับแปดสาม สามสองสามสี่ครับ สุรค้าข้าวครับเบอร์ยี่สิบสามครับคันนี้ อ่าอ่าอ่า โอ้โหฮะ หนักหน้าดูเลยครับผมนะ ถ้าคีบเนี้ยโอ้ สุดยอดครับ แต่เร่งเครื่องไม่แรงครับ เร่งค่อยๆครับสบายๆเลยครับผมเนี่ย โอ้โหฮะ นี่ครับผม ถ้าไม้สวยก็เรียงได้ง่ายครับเนาะ ไม่ลำบาก คนคีบไม่ลำบากคนเรียงด้านบนครับ โอ้เมื่อกี้พายุฝนเมฆครึ้มไหมครับตอนนี้หายไปแล้วครับถือว่าโชคดีครับผม อ่า นี่แหละครับเบญจพรรณเนาะ คีบลำบากคีบยากมากครับต้องค่อยๆคีบ ค่อยๆบรรจงครับผมเนาะ อ่า
เอียงข้างนึงก่อน ต้องย่อต้องย่อ
อ่าอ่า ว้า คำนี้ครับ สุดๆไปเลยครับ ไปนี่ครับเครื่องจักรครับผม สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสบายครับรถ ยู ห้าสิบ ครับผม หรือว่ากาโต้ห้าสิบครับ สบายมากเลยครับพละกำลังเหลือๆเลย พรุ่งนี้ได้มาไหมเนี่ย พรุ่งนี้มาไหมเนี่ย ตัดอยู่ใช่ไหม หรือตัดคนเดียว
ตัดคนเดียวขึ้นคนเดียว
ว้าทำไมขึ้นได้
ว้าสู้เลย
ครับดูที่ครับไม้ท่อนเบอเริ่มครับตัดคนเดียวขึ้นคนเดียว สู้จริงๆครับผมเนาะ หรือว่าสู้จริงๆ เออฉลาดครับเอา ก่อไฟให้มันเหม็นตัวเองเนาะให้ควันมาหาตัวเอง เนาะ เอาหักพังเอาหมดแล้วนะ เบาๆใจเย็น เดี๋ยวโดนด่าแจ๋วแจ๋วครับ เดี๋ยวเจ้าของรถก็ด่าเราครับผมต้องใจเย็นๆใจร่มๆครับ ค่อยๆทำครับ ไปหมดแล้วตัดไม้ทำไมไม่ปูกระบะไม้น้อย
ยังไม่มีเวลา
โอ้ดูสิครับไม้ตัดไม้มาขายกันเสร็จทุกวันนี้ไม่กล้าเอาไม้ใช้หรอกเสียดายใช่ไหม
ช่างไม้เอาใช้
ขายหมดเลยเนาะ
ฮะ
ขายทุกอย่าง
ใช้หมด
เออช่างไม้ครับ เป็นช่างไม้แท้ๆ
ไม้เยอะแยะขายหมด
ขายหมด มีไว้ขายครับไม่มีไว้ใช้ขายอย่างเดียว นี่ฮะช่วยเหลือกันครับผม อ่าเดินไปใส่นู่นครับเอาไปใช้ รถคีบง่ายๆครับผม อ่ะ คีบสุดท้ายครับ อ่ะ คีบสุดท้ายของคันนี้ครับผม แล้วก็เหลืออีกคันครับอยู่บนตาช่างครับผม ไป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 แล้วล็อก อ่ะ เรียบร้อยครับคันนี้ ของป๋าอึง ป๋าอึงน้องลุมพุกครับผม เนี่ย หกสิบยังนี่ หกสิบยัง
หกแล้ว
ฮะ จริงนะ
ยิ่งเลยเนาะ
จุย
ศูนย์ห้าอะไรดูอ่ะ
มีแต่รุ่นนี้เลยครับผมที่ตัดไม้ครับ อายุน้อยๆก็มาตัดกันครับมีแต่รุ่นหกสิบ ขึ้นครับผมที่ตัดไม้กันเนาะและแข็งแรงด้วยซ้ำครับ
ศูนย์ห้า เดี๋ยวอะไรดูว่าศูนย์ห้า
โอ้ครับผมมาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ สวัสดีครับ